ขอบคุณมากเลยนะแซมการเก่ากู้รักษาเราจะรักษาชิ่อสำคัญเยอะมากไม่ต้องห่วงฉันเพิ่งตื่นเรามีเวลาตอนที่นายเจอมาม่าภูมิแพ้นายกำเลิอกใช่ไหมก็มันมีบีทีอยู่ในห้องมีจริงแต่มันอาจมาจากสาเหตุอื่น ฉันได้ค้นพบปริมาณสารจัดห้เลทจำนวนมากในตัวม,มาม่าที่ไม่ใช่แบบทั่วไปที่ติดอยู่บนผิวหนังหรือว่าชุดของเรามันอยู่ในเซลล์เธอทั้งหมดเลยเซลล์ที่ตายแล้วมีทีที่นายเจอตอนนั้นมันพิเศษนอกจากเป็นลูกม,มาม่าแล้วมันยังเป็นวิญญาณของเธอด้วย ด้วยอะไรก็ตามจิตและกายของเธอแยกจากกันไม่สำเร็จอาจติดพันกันด้วยสายสะดืออธิบายได้แค่นี้นั่นคือคำตอบว่าทำไมผิวฉันไม่เป็นรอยตอนที่เธอแตะฉันใช่ไหมใช่และมากกว่านั้นอีก10บวินาทีก่อนหัวใจล้มเหลว5 4าสีสองหฉันเปลี่ยนเวลาน่ะ ชูนพนัการจะไม่มีทางรู้ว่าตอนนี้เราคุยอะไรกันนี่ข้อความจากเดดแมนมันมาพร้อมกับสายสะดือแซมฉันขอโทษนายควรได้รู้ว่าที่อะไรมาแต่ฉันเสียงให้ได้ฮาร์ดแมนรู้เรื่องไม่ได้ก็เลยไม่มีทางเลือกแต่ปิดบังไว้เรื่องนี้รู้กันแค่เรานะเรายังไม่รู้ว่าผออเชื่อใจได้ไหม สายสะดือเนี่ยถูกจัดตัวจากปีจเจสแตนอย่างลับๆมันไม่ได้ติดกับเด็กที่ไหนมันอยู่นอกตัวเธอเธอบอกให้ดูแลมันให้ดีบอกว่ามันเป็นกุญแจสู่การเกยตื่นนี้และเธอก็ย้ำด้วยว่าห้ามบอกผอ,อ,อเด็ดขาดสายสะดือนี้ไม่ย่อยสลายหรือกายล่าง เรากว่าเป็นถูกแช่แข็งไว้ฉันคิดว่าฮาร์ดแมนน่าจะอธิบายได้ได้ซ่อมมากับพัสดุานที่มัลเทเน็ตซิตี้ฮาร์ดแมนกดและให้คุณ20แต้มการสังเกตของเดดแมนดีมากมันเหมือนกับศพของมาม่าเลยหมายความว่าไงหมายความว่าทั้งสองมีคุณสมบัติเด่นชัด ทั้งสองมีไข่แรงเดี่ยวจำนวนมากอยู่ในเซลล์ผู้ีว่าไข่สะดือของท่านประธานและทฤษฎีมีความเชื่อมโยงอะไรบางอย่างกับไข่และนั่นช่วยให้มันคงกระพันได้แม้เวลาจะผ่านไปฉันเพิเรียนรวบมเป็นทฤษฎีขึ้นมาไม่มากนักแต่ว่าก็ยังพอเล่าได้นะฉันว่าชีวิตบนโลกเกิดการสูญพันหลายครั้ง ใหญ่และเล็กรวมไปถึงครั้งใหญ่ทั้ง5และถ้านายสังเกตล่องรอยโปสานนะนายก็จะเจอไคลโอเลียมที่ทับถมอิงกันถ้าเกิดว่าการมาของชายหาดและอื่นๆที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับการเกิด <and S 2> การสูญพันธุ์ล่ะนายหมายถึงใช่ <Yes. S 1> ความตายที่เกิดตื้นของเรา อาจเป็นแค่ปรากฏการณ์ซ้ำลอยข้อมูลในการวิจัยที่นายช่วยเรากอบกู้เป็นหลักชัดเจนเลยว่าเรากำลังอยู่ในการสูญพัน์ครั้งที่6สูญพันครั้งที่6กเหรอไม่เอานะานายรู้ว่านี่คืออะไร,รใช่ไหมแฟมอสแช่แข็งจากหมืนปีก่อนเหรอถูกต้องแล้วนี่ล่ะไอซแมนจากเออห้าห<ป>้ 5, <500 S 2> ปีก่อน สองสิ่งนี้มีสาย,สยเสะย์อ,อันเดียวกันเป็นไปไม่ได้นะนีหรอถ้าเกิดว่าแมมมอสกับไอซ์แมนไม่ได้ถูกแช่แข็งล่ะนายกำลังจะบอกว่าเวลาหยุดแบบเดียวกับมาม่าเหรอน่าเสียดายที่ตัวอย่างทั้งหมดหายไปกับการเกยตื้นเลยไม่มีวิธีตรวจสอบที่ดีกว่านี้แต่บางส่วนก็รอดมาได้ด้วยการช่วยเหลือของสัญญาณไคลเอ็ก เราอาจติดหลักฐานเข้าด้วยกันให้หน่าเชื่อถือด้วยเทคโนโลยีวิวัฒนาการอาละัคและนี่อะไรไดโนเสาร์จาก65ล้าน5แสนปีก่อนสายสะดือไม่ย่อยสลายอ่ามีแค่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีสายสะดือไม่มีแค่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ใช้สายสะดือในการให้กำเนิด นี่เรียกว่าสายสัมพันธ์จากอีกพบหนึ่งฉันคาดว่าสายสะดือสัตว์เลี้ยงด้วยนมอาจเป็นการเลียนแบบสายใยประเภทหนึ่งที่มีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆเราไม่ควรคิดไปเองว่าทุกอย่างเกี่ยวกับปรากฏการณ์ความตายมาเกยตื่นเป็นความอันตรายต่อชีวิตไทโรไทอเมนาไนต์ไดโนสาซิลเมม่าไอซ์แมน ถูกพบราวกับว่าถูกแช่แข็งไว้ทุกซากถูกพบพร้อมสายสะดือไม่มีข้อยกเว้นสรุปได้ว่าทุกคนเชื่อมโยงกับชายหาดและนี่เมื่อดูคู่กับทฤษฎีตัวสตวสาร์สูญพันธุ์หรือ EE ทำให้ฉันสรุปได้ว่าทุกสิ่งมีชีวิตที่มีสายใยคือตัวการสูญพันธุ์ เห็นไหมแซมอีอีเชื่อมโยงกับชายหาดด้วยสายใหญ่และด้วยตัวการนี้พวกเขาก็พาความตายมาเกยตื้นไหนจะบอกว่าพิจจดเป็นตัวการสุบพันธุน่เหรอเร็วเกินกว่าที่จะพูดและตายก็เผาเธอไปแล้วเราก็ไม่อาจรู้ได้เฮ็กบอกว่าอเมลี่เป็นอีอีว่าเธอไม่มีดูเหมือนพวกเรา คิดดูนะถ้าให้ท่านประธานที่ปิติสแตนเป็นอีอีลูกสาวของเธอจะเป็นด้วยไหมยอย่างน้อยฮิสก็อยากให้เป็นในเมื่อตอนนี้ท่านประธานนันทิติก็ไม่อยู่แล้วงันเขาก็รักพาตัว,ตวเธอเพาราะพลังอีอีหรืออะไรก็ช่างเพื่อสารานมูสินะอาจใช่ อาจไม่ฉันไม่คิดว่าอ e ีอ e ีคนเดียวจะทําให้ความตายเกยตื่นได้ถ้าคิดว่าอาเมรี่เป็น e e นะอีอีนะกี์คิดว่าเธอทําได้นะใช่แล้วเราต้องรีบพา,พาเธอกลับมาให้เร็วที่สุดเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีโปรดหาที่เกาะอ่าอ,อันนี้ของจริงแซมไปทางตะวันตกซะให้ฉันคุยกับไดอาร์ดแมนยังไงอะ เหมือนรับงานลูกค้าทั่วไปถ้าเขารู้เกิดเรื่องแน่ไม่ว่าอะไรก็ตามยังไงเราต้องการสัญญาณใครล่าเออเออเปิดระบบรักษาความปลอดภัยหาท่านกดไลค์ให้คุณ20แต้มสองหน ถึงเวลาแล้วแซมพร้อมเมื่อไหร่ก็ไปที่ชายฝั่งบ่อน้ำมันและซ่อมสถานีนั่นซะแล้วก็เอาคิวปิดต่อสัญญาณมีของให้ตรงนี้มีจำกัดนะดูแลมันให้ดีๆนายต้องขนของเยอะด้วยนี่จะเป็นการสนของที่ยากที่สุดเลยก็ว่าได้พารทแมนรู้มากกว่าฉันให้เขาอธิบายนะ น่าจะตื่นแล้วแหละกำลังช็อตไฟฟ้าถอยให้ห่างอ่ะเรื่องศูนย์แจกจ่ายน่ะนะเราคิดว่าจะสร้างแทนที่เดิมที่ถูกโดนบ่อน,น้ำมันกินไปนะ่ะแต่แล้วเราก็หยุดสร้างไปเพราะว่าเหมือนไม่คุ้มค่าที่จะเสีย่ยง แต่ว่าครั้งเนี้ยต้องทำแล้วหวังว่าจะเป็นความคิดที่ดีนะโชคดีที่ถามมันยังอยู่นายก็แค่เอาของไปใส่ก็เสร็จแล้วฉันกลัวว่านี่จะเป็นทางเดียวที่จะขยายสัญญาณและช่วยแอมเมลี่เราก็หวังพึ่งนายนะแซม